สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CEO ดั้มซิ่ง นะครับทุกคน อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่จะ ให้ทุกคนนะครับได้ยินเสียงของ เครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะครับ อ่าลากข้าวโพดนะครับเต็มกล่องนะครับทุกคนเนี่ยนะครับ ลากข้าวโพดอยู่เที่ยวนี้อยู่ประมาณแปดตัน แปดตันกับห้าสิบกิโลครับทุกคน ช่วงนี้ข้าวโพดเบาแล้วนะครับ <coughs> ก็ เราใส่เต็มๆนี่ก็เดี๋ยวมันก็หกอะครับทุกคนนะครับเวลารถเหวี่ยงนะครับ ถ้าเป็นข้าวโพดสารก็ประมาณสิบตันนะครับอย่างนี้ อ่าแล้วก็ จะทำคลิปเกี่ยวกับเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะครับผู้ใดที่ กำลังมองหาหรือว่าจะเล่นเครื่องรุ่นนี้อยู่นะครับทุกคนรถประกอบนะครับ เจ โอ เจ็ด ซี ห้าสูบนะครับทุกคน ก็จะให้ เห็นเกี่ยวกับการบรรทุกการขึ้นเขาขึ้น มอนะครับลงเขานะครับเสียงเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะให้เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาตรงนี้ก่อนนะครับ รถมาครับทุกคน ไปครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขานะครับนี่ ไปขึ้นเนินครับเนินจะชันหน่อยนะครับทุกคน เราต้องค่อยๆโค้งนะครับเพราะว่า ข้าวโพดเราเต็มคอกเลยครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ตอนนี้เรายังไม่เร่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน รอบอยู่ที่พันห้าร้อยรอบนะครับ ถ้าเราจะขึ้นเกียร์สองก็ได้นะครับทุกคน ตอนที่จังหวะเหวี่ยงขึ้นมาครับมันจะเป็นทางแบบ มันจะเทครับทุกคน แล้วก็มาสับสองตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นี่ครับ ต้องต้อง อ่าเหยียบคลัตช์ไวๆนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้รถเสียกำลังนะครับ ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับถ้าเป็นเกียร์สองรอบจะอยู่ที่พันประมาณพัน อ่าเนี่ยครับทุกคน พันสามครับนี่พันสามพันสี่นะครับทุกคน นะครับขึ้นสบายครับ แปดตันกับห้าสิบกิโลนะครับ เพราะตอนนี้ ข้าวโพดเริ่มเบาแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็เป็นเกียร์สาม นะครับ อ่าคลิปนี้จะจะออกมืดๆหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ก็เย็นแล้วครับทุกคน หกโมงสี่สิบนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลากอีกสองเที่ยวนะครับทุกคน ข้าวโพดเอ่อ เข้าโกดังตอนเย็นครับ นะครับ นี่อันนี้จะลง เนินหน่อยแล้วก็ส่งไปเลยครับทุกคนนะครับ ส่งแล้วก็ปล่อยเกียร์ห้ามาเลยนะครับ เป็นเกียร์ห้า เกียร์หกไม่ทันได้ใส่ครับทุกคนมันจะเจอทางโค้งก่อนนะครับเราต้องชะลอนะครับ เพราะมันจะมันจะทำให้เหวี่ยงนะครับ ตัวคอกรถจะเหวี่ยงทำให้ข้าวโพดหกได้นะครับทุกคน แล้วก็ช่วงโค้งช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางเอียงซ้ายเอียงขวาเราก็ต้องค่อยๆนะครับทุกคน แบบนี้นะครับเราต้องค่อยๆนะครับ เลี้ยงไปนะครับ ก็ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำได้นะครับ ตอนกลางวันก็มัวขนดินครับทุกคน ลากดินนะครับ วันนี้บัวขาวนะครับ ควบสองงานเลยนะครับทุกคน หลังจากไหว้แม่ย่านางรถเสร็จแล้วนะครับ งานเข้าไม่หยุดเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ตรงนี้ก็อาจะเป็นโรงนะครับ ลงที่ชันแล้วก็ จากที่เรามาห้าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสี่ รถของผมมีหกเกียร์นะครับทุกคน ลงสี่นะอ่าอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดช็อปก็ได้ครับทุกคนแบบนี้นะครับเราใช้เกียร์แล้วก็แตะเบรกหน่อยๆก็พอแล้วนะครับ เพื่อที่เราจะได้ส่งในลิงตรงนี้นะครับที่เนินตรงนี้นะครับเนี่ยเราก็ส่งไปนะครับ เนี่ยครับมันก็จะพอดีเลยนะครับทุกคน แต่กรณีถ้าเป็นทางข้างหน้านะครับเป็นทางที่แบบ ต้องใช้เอ่อเอ่อ ต้องต้องต้องช้าหน่อยเงี้ยนะครับเราอย่าส่งไปไวนะครับ มันจะเกิดความเสียหายกับรถได้นะครับ อันนี้ตอนนี้เราก็ส่งมาเกียร์สี่นะครับทุกคน เกียร์สี่มันจะหมดช่วงปลายเนี่ยครับ นะครับ มันจะหมดช่วงปลายนี้นะครับ อ่าจะลากจะลากก็ได้นะครับถ้าแต่ถ้าลากกรณีนี้ถ้าเป็นตอนกลางวันจะทำให้ความร้อนขึ้นนะครับทุกคน อันนี้นี่เดี๋ยวผมลองลากดูนะครับ อ่าลากได้นะครับตอนนี้ช่วงเย็นแล้วครับทุกคนเนี่ยนะครับ ก็ลากไปต่อได้นะครับ รอบจะลงมาที่หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพัน หนึ่งพันสี่ร้อยรอบนะครับเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่พันหกพันเจ็ดแล้วครับทุกคน นี่ครับอ่า ทางนี้แล้วก็เปลี่ยนห้าเลยครับ แต่หกไม่ค่อยได้ใช้ครับทุกคนนะ มันจะเจอทางเอ่อช่วงข้อต่อระหว่างยางมะตอยกับปูนนะครับ ยางมะตอยนั้นมันก็จะนิ่มหน่อยครับทุกคนแต่ยางปูนมันก็จะเป็นลูกระนาดเป็นขรุขระเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่อยากจะ รูดเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รักษาเราลด เราด้วยนะครับการสึกหรอ นะครับ ช่วงนี้เราก็จะแตะเบรกหน่อยๆนึงมันจะเป็นข้อต่อช่วงนี้นะครับทุกคนเนี่ยเนี่ย นี่ครับนี่จะเป็นปูนละนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทางมันเริ่มมันจะเป็นลูกระนาดนะครับทุกคนคล้ายๆลูกระนาดนะครับ มันจะไม่เรียบ อ่า คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้งานนะครับของ รถประกอบอ่าญี่ปุ่นนะครับเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับทุกคน ก็ ลักษณะการใช้งานก็ ผมที่ผมมาใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลากดิน ลากข้าวโพดนะครับทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อ่าช่วง ช่วงไหนที่ทางไม่ค่อยดีแล้วก็อ่า เบาๆหน่อยนะครับ อยู่ในหัวเก๋งนี่ก็ดูมืดๆนะทุกคนแต่ลองแพนกล้องไปอยู่ข้างนอกสว่างอยู่นะครับ นะครับ เพราะผมติดฟิล์มหน้าหน้ามานะครับนี่ ข้าวโพดเต็มคอกนะครับทุกคน เราแตะเบรกหน่อยๆทางเป็นขรุขระครับทุกคน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นทางยางมะตอยแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมลงมาสามนะครับ ลองเดี๋ยวลองสับสี่ให้ดูนะครับทุกคน อึ๊บ สี่ครับ สี่รอบเพิ่งจะตกหน่อยนึงนะครับ ไหวไม่ไหวครับทุกคน ผมว่าไหวอยู่นะครับแบบนี้ นะครับ ถ้าเป็นเครื่องเอ่อถ้าเป็นเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี ห้าเกียร์ตรงนี้เราส่งเกียร์สี่มาได้สบายนะครับทุกคน แต่อันนี้ผมเป็นหกเกียร์นะครับรอบเกียร์รอบเกียร์ก็จะไวกว่า เกียร์เอ่อเฟืองห้าเกียร์นะครับ อาศัยว่าไหลนะครับไหลปลายนะครับ ประหยัดน้ำมันดี ไปเรื่อยๆครับทุกคน อันนี้เราก็จะเข้าหมู่บ้านห้วยบงนะครับเราจะวิ่งเส้นแม่กษาห้วยบงนะครับทุกคน นี่มันจะเป็นทางโค้งเบี่ยงนะครับเราต้องค่อยๆเข้านะครับ ไปเรื่อยๆครับเรื่อยๆ อันนี้เราก็จะออกเส้น เส้นสายหลัก ระหว่าง แม่สอดแม่ละมาดนะครับทุกคนเส้นนี้นะครับ แล้วก็จะต้องไปยูเทิร์นก่อนนะครับทุกคน อ่าไป ไฟถนนออกแล้วครับทุกคน นะฮะ เสียงท่อก็จะอ่าลั่นๆหน่อยนะครับทุกคนแต่ก็ลั่นไม่ลั่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็อ่าให้ ให้เหยียบสนุกสนุกอยู่นะครับ พอให้มีกำลังนะครับ ตรงนี้เราก็จะยูเทิร์นนะครับทุกคน ยูเทิร์นนี่เราต้องพยายามให้ค่อยที่สุดนะครับ อ่าเนี่ยนะครับทุกคนดูการเข้าโค้งเออดูการยูเทิร์นนะครับ คือค่อยๆค่อยๆเลี้ยงมาครับค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยงนะครับ อ่าเอาให้ปลอดภัยที่สุดนะครับทุกคน อย่าให้เกิดความเสียหายเกิดหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับ จากนั้นเราก็ตอนนี้ผมยูเทิร์นเกียร์สามนะครับทุกคน ไปสี่ครับ นี่เราก็จะผ่านบ้านเสียมดนะครับนี่ เสียมดนะครับวัสดุก่อสร้างนะครับ เสียมดดูอยู่ผมรีวิวร้านให้ได้เลย <laughs> ครับตรงนี้ก็จะเป็นอู่ช่างเอ็มนะครับช่างเอ็มที่ผมมาทำแหนบครับทุกคน นี่นะครับนี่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  นี่นะครับช่างเอ็มรถเต็มนะครับ อันนี้เราส่งมาเกียร์ห้าครับทุกคน เป็นหกครับ เกียร์หกก็จะไหลแล้วครับทุกคนเนี่ยที่ผมชอบแบบนี้นะครับ นี่ครับทุกคน เสียงเครื่องมันจะไม่ตื้อนะครับ นี่นะครับทุกคนข้อดีของเกียร์หกเกียร์ เกียร์ โอ เจ็ด ซี นะครับ เฟืองแปดสามเก้านะทุกคนเนี่ยนะครับ เหลือเฟือนะครับแรง แต่บังเอิญนะครับเราจะต้องเลี้ยวก่อนนะครับทุกคน โกดังอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอ่าเลี้ยวนะครับ ทางตรงนี้ก็จะเริ่มขรุขระอีกแล้วนะครับทุกคน เพราะมันเป็นทางหรือเส้นทางรถบรรทุกนะครับ ช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อนี่นะครับก็เราก็ ย่องย่องไปเอานะครับ เบาๆนะครับ คนเหนือเรียกย่องนะครับ ย่องย่อง ไปครับไปค่อยๆไป เบาได้ก็เบานะครับทางแบบนี้นะครับ นี่นะครับดูช่วงรถนะครับ ที่มันงนเงียนไปครับทุกคน นะครับ อ่านี่ก็ถึงโกดังแล้วครับพืชผลสุวรรณภูมินะครับทุกคน ปึ๊บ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 เดี๋ยวเราต้องเข้าตาช่างก่อน ครับทุกคน วิธียกดัม ข้าวโพดฝักนะครับ เราก็ต้อง ยกดัมนะครับอย่ายกสุดนะครับทุกคนค่อยๆเร่ง แตะแตะคันเร่งนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ดัมขึ้นสัก เพื่อให้ฝาท้ายเปิดนะครับ ให้ฝาท้ายเปิดก่อนนะครับทุกคนแล้ว แล้วปล่อยให้ข้าวโพดนะครับที่อยู่ด้านด้านท้ายรถเนี่ยนะครับ ให้มันค่อยๆไหลตกลงมาก่อนนะครับทุกคน ห้ามยกทีเดียวสุดเลยนะครับ เพราะมันจะทำให้ข้าวโพดเนี่ยปิดฝาท้ายปิดฝาท้ายไว้นะครับแล้วแล้วข้าวโพดไม่ลงนะครับทำให้ เอ่อเหล็กที่เราเอากั้น ผ้าด้านท้ายรถนะครับจะหักนะครับ จากนั้นก็นะครับค่อยๆขึ้นดัมนะครับทุกคน พร้อมกับ แรงส่งข้าวโพดนะครับทุกคน มันจะค่อยๆถีบตัวรถให้เลื่อนมาข้างหน้านะครับ อย่าให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไวนะครับเพราะจะทำให้ข้าวป้างเออข้าวโพดเนี่ย ลากลากยาวนะครับออกมาจากช่องนะครับทุกคนเราต้องค่อยๆแล้วให้ฝาท้ายนะครับ ดัน ดันตัวรถนะครับให้รถเลื่อนเขยื้อนไปข้างหน้านะครับ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปจนข้าวโพดหมดนะครับทุกคนในระหว่างที่เลื่อนมาข้างหน้านะครับ อย่าอย่าเพิ่งปลดเพลา พี ดี โอ นะครับหรือว่าเกียร์ฟางนะครับ ค่อยๆเพราะว่ารถเลื่อนไปข้างหน้าพร้อมกับปล่อยคลัตช์ด้วยนะครับทุกคนมันก็จะ รถก็จะดันขึ้นดันขึ้นนะครับ ไฮดรอลิกก็ดันดันขึ้นข้าวโพดก็จะลงไปเรื่อยๆครับทุกคน ก็อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้นะครับ ใครอยากลองเอาไปใช้ดูผมไม่ได้ห้ามนะครับทุกคน แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ค่ำแล้วนะครับทุกคน ทำงานทั้งวันครับจากเช้ายันค่ำนะครับดังเพลงเขาว่านะครับ <coughs> ก็ นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป เกี่ยวกับ การใช้งานรถประกอบนอกนะครับเครื่อง เจ โอ เจ็ด ซี นะครับระบบรับน้ำหนักระบบ การวิ่งเสียงเครื่องเป็นยังไงนะครับก็ ติดตามได้ในคลิปนี้นะครับทุกคน ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับทุกคน สวัสดีครับ